สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube ทั้งหลายครับ วันนี้จะพารถใหม่ ลงเขาครับวันนี้ ไม่เต็มคอกเลยครับเนี่ย พาเบิ่งทางลงครับ โหดๆชันๆ อันนี้บอนถึงจุดไฮไลท์เขาครับ จุดลงเขาคือจุดไฮไลท์ จุดพีค ไม่ใส่ไลท์ใส่หัวรถบ่หูกันเด้อครับเนี่ย <laughs> ไม่สูงครับเลยหัวรถโอ้ ทางยุบเลยครับ โอ้ ดึงรถเลยครับทาง นี่ครับ นี่ครับ ในตอบจากนี้ไป คือนาทีที่ระทึกใจครับ <laughs> คือนาทีระทึกใจ โอ้ย เสียวกันนี่พี่น้องแต่ ต้องเฮ็ดครับ มันเป็นหน้าที่ ใหม่เต็มกระบะอยู่ครับเบิ่งกระจกหลัง ไปเลยครับนี่ครับ สั้นแห้งครับ ห้ามให้รอบเครื่องสูงโดยเด็ดขาดครับอันนี้ผมให้รอบเครื่องอยู่ที่10ครับ หรือว่า1,000 รอบ นี่ไอ้ตัวนี้แต่ โชคดีครับมีพักแกพักไว้ครับ นี่ลงไปแล้วนี่ชั้นหนึ่งครับนี่ เป็นภูเขาหน้าผาครับ โอ้ รถบุรีข้างล่างนะ อีกหนึ่งพักครับก็จะถึงตีนเขา สูงประมาณ น่าจะ50 เมตรครับเขาลูกนี่ จากพื้นล่าง เนี่ย จุดที่ชัน บริภาเบื้องตอนขึ้นครับขึ้นบ่อยขึ้น กลัวทางสุดมากลัวทางมันตะกุยว่างั้น สั้นแห้งครับขึ้นไปเนี่ยต้องตะกุยขึ้นไป หมู่พวกเพิ่นก็มาครับคุณครูอาจารย์ เอามาที่ข้างล่างครับ เพราะว่า รถช่วงยาวคนประกาศลงมานะครับรถเป็นไง รถเท่าสั่นครับ แล้วเครื่องใหญ่ด้วยเบรกดีกว่าครับเบรกเจ็บฟี่ครับ เพิ่นเบรกธรรมดาเบรกดูด เพิ่นประกล้าลงมา นี่แหละครับ ขึ้นตามทางนี่ขึ้นไปครับ พูนครับขึ้นไต่เขาขึ้นไปครับขึ้น นั่นขั้นอยู่พุ่นครับ ขึ้นเขา เดี๋ยวเบิ่งขั้นนี้ขึ้นไปครับสงสัยเพิ่นโฟวิน อ๋อเพิ่นโฟวินครับ ตามคันขาวขึ้นไปนะครับ โอ้ นี่ครับ ระดับชั้นนี้ก็ชั้น2ครับนี่เพิ่งขึ้นไปชั้น3นี่คือชั้น2ครับ โอ้พี่น้องบ่เห็นดอกเนาะ เห็นแต่ใบยางงายางบางเบิด เอาครับ มาลงหน่อยไปลงไปเบิ่งก่อนเข้มไหนดี โอ้เมื่อกี้มันแท่งไฟท้ายเลยเนี่ยครับสิ โอ้เกือบโดน นี่ครับไม้ใส่มาครับ เต็มกล่องแต่ยังไม่อัดครับยังไม่ได้เรียงดี คีบใส่คีบใส่ ถือตัวนี้แล้วมั้งหัน ดีๆนี่ ที่เรียงไว้ครับแต่บนคีบขึ้นรถเพิ่น เอาครับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ คลิปเที่ยวสุดท้ายมือหนาค่อยว่ากันใหม่คันเด็ด ขืนมาได้ไทยพี่น้องเมืองใหม่ครับ ทางอันตราย พาพี่น้องย่างไปเบิ่งก่อนนะ ทางขึ้น ไอ้ทางที่ทีมงานบุญรอดมาทำนะครับเส้นนี้ รถเก๋งขึ้นไปบ่ได้ครับจอดไปข้างล่างเดินขึ้นไปเอาครับ บ่สามารถขึ้นไปได้ อันตรายครับขับเคลื่อนล้อหน้าด้วย ตะกุยครับ แค่ชั้นแรกนี่ นู่นครับหลังคาอยู่ข้างบนครับนั่นคือชั้นข้างบนครับ ดูต้นไม้นั่นแหละยอดไม้นั่นครับยอดไม้ต้นนี้แหละครับ ความสูง นี่ครับน้อยหกล้อจะมาทำงานตรงนี้แหละครับคือว่าสิมาปลูกมันครับเหมาไอ้เซาที่เพิ่น สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ